อยู่แล้วก็ที่เขาบอกว่า1,500ถึง1,800อ่ะ ใช่ไหมแต่ไม่เกิน1,800
เคสนี้ก็จะ
ก็เพิ่มมา
150
ประมาณ30 เซน
125ใช่ไหม
อันนี้ถือไว้ อยู่ติดจานเอาตรงที่ตอนนี้เยอะหน่อย
อ่ะ
จบหมด
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะที่พวกเรา อะไรอ่ะตั้งใจมาช่วย
บีครับ
พนังบีนะฮะเพราะว่า จากการคำนวณของท่านชลประทานแล้วเนี่ยน่าจะสูงเพิ่มนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอีก30 เซนแล้วก็จะไม่เกิน 1,800 คงปล่อยถึง 1,800 นะฮะแล้วก็คงเพิ่มมาเป็นขอขอบคุณ พวกเราด้วยในการเตรียมการ นะฮะยก พนังบีไว้ก่อนเพราะว่า ระยะเวลาที่สำคัญเรื่อง วินัยเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะเพราะพวกเราเป็นอย่างนั้น ต้องได้รับอนุญาตจากท่านผู้ดูแล ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็
ระวัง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 
ก่อนเลย